สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องโอตามติดของแสงนะคะ วันนี้มีการเล่นเกมระหว่าง ทีมบ้านฮักน้อง ทีมบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมบ้านฮักป้าแตนนะคะ เป็นการเป่าลูกโป่งเนาะ แอดมินช่องโอโอนะคะ โดนเข้าแล้วค่ะทุกคนค่ะ
ให้ลาปะเองพูดนี้ ให้น้องเขาปะเอง
อันนี้เป็นคู่ที่6นะครับ ตอนนี้
3-3-2 อยู่
นำอยู่3-2นะครับ
โอ้ย หน้าเขียวหมดแล้ว พีคมากค่ะ พีคมาก พีคมาก
โดนปะ เบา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  โอ้ ตอนแรกดูเหมือนจะไม่ไหวนะเนี่ยมา
แอดมินช่องโอโอ
มือหน่อย ตอนแรกสุดยอด มาแซงทีหลัง
เกือบแล้ว เกือบบูบแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ คุณแอดมินช่องโอโอตามติด
แล้วนะ เหมือนมันจะหลุดตอนแรกก็เลยเป่าไม่ค่อยไป
ช่องโอโอก็โดนเข้าไปแล้วนะคะทุกคน เกือบเป็นลมค่ะทุกคนค่ะ เป็นคลิปที่สนุกน่ารักน่ารักนะคะทุกคน มาดูคู่ต่อไปนะคะ ทีม พ่อฮักน้องหญิงนะคะทุกคน โอ้ อุ้งอิง
เอาบ้านฮักฟ้าใสเราทำไมสองเองเขาไปไกลแล้วนะเขาไปเท่าไหร่แล้ว
เอาทีนี้เจอ
ที่หลังบ้าน
ฟ้าใส
ไม่เกี่ยวกันไม่ได้นับ
มานี่ ต้องดูกันอันนี้บ้านฮักบ้านฮัก
บ้านฮัก
ฟ้าใส
ฟ้าใส ตีเสมอไหมบ้านฮักฟ้าใสแม่
เอาสีดำ
ลองเลือกสีด้วย ต้องเลือกสีเลือกโหงเฮงเลย โอ้คลิปนี้ยาวมาก
อ้าว เตรียมเตรียมเตรียม
กันแก้เครียด
หนึ่ง สอง
เริ่มแล้วนะคะ
เอาคู่
เอาเลย
เอาเลย
คู่หนึ่งคู่หนึ่งคู่หนึ่ง
โอ้แรงเยอะมาก
ได้สำเร็จแล้วบ้านฮักฟ้าใส
โอ้ย
คนปาแป้งที่ไหนเอาปาแป้ง
ใครแพ้ใครแพ้
มาเลยรับสารภาพ ตีเสมอตอนนี้เสมอกันอยู่
อันนี้เห็นหล่อนะอ่ะปะเอง
อันนี้ ป้าฮักต้อนรับป้าฮักคนแรกนะครับของอยุธยา ของเราทีมงานคนใหม่เลย
ลูกสาว
ใส่พุทเทศ
เร็ว
ต่อไป
นั่นแหละเอาเบิร์ดนั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ยเป่าไม่เป็น
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้
นี่
นี่
บ่เป่ากบได้อยู่
ไปแก้แล้วดิเป่าอยู่ในปัญหากันนะ มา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 
แป้งมันหนักปวด
นี่เขากันเสือมาเนี่ยเอา
ตอนนี้เสมอกันอยู่อันนี้เป็นผู้ตัดสินนี่นะได้เลยชนะแล้วชนะเลย
เอาครูตัดสินไปเลย
โอ้ตายแล้ว
เอาละครับ
ครูตัดสิน ครูตัดสินครูตัดสิน
เอาลูกโป่งหลังไหนเอาถอดแว่นก่อนถอดแว่นก่อนถอดแว่นก่อน
เลย
ถอดแว่นก่อนถอดแว่นก่อน
ให้หมดนะให้หมดนะ
ถอดแว่นก่อน เอาหนึ่งสองสาม
บึ้ม เขาถือลูกโป่งเลยว่าท่านเป่าเลยนั่นน่ะ
ขอบคุณด้วย
เดี๋ยวลูกโป่งเล็บเป่า ลูกโป่งเป่า
ยังไม่จบ
มาแล้วค่ะน้องอิงตามล่าพี่แองจี้มาแล้วค่ะทุกคนมาเล่นเกมเนาะ
พิเศษดีกว่า
มาแล้ว พี่แองจี้มาแล้ว
อันนี้ชุดสุดท้าย อันนี้เป็นรอบพิเศษที่เกี่ยวกับบ้านฮักนะ
แองจี้ชนะอีกหนึ่งของแกรุ่นสอง
สีลึงสีลึง
สาวหาเองเลยค่ะ
ใครสีลึง
อ้าวอ้าวเตรียมเตรียม
สามคนเลยนะอุ๋งอิ๋งไปลากเลยเนี่ย
หนึ่ง
สอง
จุดต้อง
สองสามเอาเลย
เอา เอา
จี้
เจเอ็นเจเอ็นเจ
แองจี้ชนะหอมแกรุ่นสอง
เอ็นจี้ชนะ
เอาแกลุงสอง
ชนะ
เอาไม่เอา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไม่เห็น
ฟาว
สอง
เอาไหม
เอา
เทคสองเทคสอง
ต่อมาอย่างเองเตรียม
เทคสอง
หนึ่งมีการเช็คสองอีก
เอา
สองแรกไม่ผ่าน
มาเลยแองจี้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 
อันนี้แกไม่ได้เลย เอาใหม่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 
มี stop ด้วยฮะ
เอ็นจี้หมดแรงแล้ว
เอาเตรียมเตรียม
เอาหนึ่งสอง
สองสาม
แองจี้แองจี้
แองจี้แองจี้แองจี้หมดแรงแล้ว
แองจี้แองจี้
อันนี้ไม่ได้
ยอมแพ้แล้ว
เอาไปแตกเลยไปแตกเลย
ลูกหัวใจ
ยอมแพ้แล้วยอมแพ้
ยอมแพ้
แตกแตกแตก
จบไปอีกหนึ่งเกมแล้วทุกคน
ทาเองเลย อยากทาตรงไหนทา
เอาแค่เราชนะ
คนรู้ว่ามาไกลหรือมาใกล้ต้องรู้ที่ทำ
สำหรับคลิปนี้นะคะช่องโอก็มีคลิปสนุกๆมาฝากทุกคนประมาณนี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ลุงพลเป่าแล้ว
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ